ศุภศรีที่สิบสอง สิงหมาศ ไทยทั้งชาติ เทิดพระคุณ อุ่นเกษี สมเด็จพระราชินีนาถราชชนนี พระพันปีศรีแผ่นดินงามถิ่นไทย เย็นศิละ พระบารมี พลีเพื่อราช ปลุกศิลปศาสตร์ ชาติสยาม งามผ่องใส ครบ เก้าสิบสาม พระพรรษา เกริกฟ้าไกล น้อมเทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมศักดิ์โสภานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต พร้อมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรม สังกัดกระทรวงวัฒนธรรมในจังหวัดภูเก็ต
พระคุณแม่งามล้ำดั่งแสงแก้ว ทรงเปรียบแพล้วพรายฟ้าอันอำไพ ทรงเมตตาเอื้ออาทรทั่วแดนไทย เป็นหลักใจให้แผ่นดินถิ่นพระสุธา ทรงอุทิศพระวรกายไม่รู้เหนื่อย เยี่ยมทุกเรือนทุกเรือไร่ทุกชายป่า ทรงสืบสานงามศิลป์ให้คงมา ไทยรักค่าแห่งแผ่นดินถิ่นบรรพชน แม้หยาดฝนหลั่งลินทั่วดินล่า ยังด้อยกว่าพระกรุณาที่เปี่ยมล้น ทรงเปี่ยมรักเปี่ยมเมตตาเกินกมล คือสายชนหล่อหลั่งสู่ไทยงาม ขอถวายพระพรชัยด้วยดวงจิต ด้วยแรงฤทธิ์แห่งบุญอันเกื้อหนาม ทรงสุขสันต์สถิตเสถียรทุกโมงยาม จงทรงนามแม่แห่งแผ่นดินนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวหนึ่งฤทัยแก้วกันเนตร ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน และผู้ปกครองโรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน
ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระเมตตาต่อผองชนผลตระการ เกินจดจานอนันต์กิจ ทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมส่งดำรงค่า ทั่วแหล่งล่าลือเรื่องเรืองสมัย เหล่าประชาทั้งปวงน้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางกฤษณาธนอารักษ์ รองศึกษาธิการจังหวัดพังงา รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพังงา
สุภฤกษ์เกริกดิถีสิงหมาศ วโรกาสเฉลิมชน ดลสุขศรี วันคล้ายวัน พระราชสมภพ พระปันปี ปิงจักรี พระชนนีนฤบาล เทิดพระนาม สิริกิติ์ วิสิทธิคุณ พระการุณ ก่อเกื้อ เอื้อสืบสาน พระปรีชาสฤษดิ์สร้าง หลากโครงการ พระปณิธาน ประจักษ์แจ้ง แห่งสกล สวมพรเทพ เทวัน ทุกชั้นฟ้า พระมาตาเกษมสุข นิรัตใส ทรงสถิต เป็นมิ่งขวัญ นราไทย เกียรติเกิกไกล ขอจงทรง พระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และพนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่
พระสง่าเพริศแพร้วแก้วนารี พระทรงมีเมตตาธรรมนำกุศล พระเกียรติก้องเกรียงไกรในสากล เฉลิมพระชนม์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวณัฐไทยเปี่ยมวิวัติกุล กรรมการผู้จัดการฝ่ายระหว่างประเทศ และผู้บริหารพนักงานบริษัทพรทิพย์ภูเก็ตจำกัด
เฉลิมพระเกียรติราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงชื่นชมสมสมัย พระเกียรติคุณพิบูลจรัสพิพัฒน์ไกล ทรงแผ่ไปด้วยบุญญาบารมี เก้าสิบสาม พระชนมพรรษา พรเทวานราประนตเบื้องบทศรี รวมดวงใจจากข้าบาทราชธานี น้อมสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิทยวัฒน์จันทร์สุริวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพนมเบญจา พร้อมคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนพนมเบญจา
โยกร ปานดน้อม อัญชุลี กราบเบื้องบาท ราชชนนีพันปีหลวง สิริกิติ์พระกรุณาธิคุณ บุญล้นทรง เก้าสิบสาม พรรษาล่วง ทรงห่วงใย ที่ สิบสอง เวียนมาสิงหามาศ วโรกาสเฉลิมพระชนมงคลสมัย ขออัญเชิญ เทพเทวา มาอวยชัย คุ้มครองให้เสถียรสุขทุกทิวา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสำราญ วิริยวารี ประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ จังหวัดกระบี่ และคณะ
ผองพระศกกราบบังคมบรมนาถ เบื้องพระบาทพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย น้อมจิตภักดิ์ด้วยรักยิ่งกว่าสิ่งใด แม่ฟ้าไทยเด่นสง่าสมบารมี ขอถวายอาศิรวาทราชยศ เป็นบาทบทพระพรชัยพิไรศรี จากเหล่าข้าพระบาทราชธานี ขอเอกองค์ ราชชนนีทรงปรีดา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายปองผลสายเส้ง นายกเทศมนตรีตำบลเหนือคลอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเหนือคลอง
ดุจแสงโสมส่องไทยนำใจราช บรมนาถราชินีศรีสยาม ร้อยมะลิร้อยหัวใจไทยทุกนาม ทั่วเขตคามสดุดีศรีแผ่นดิน พระคือแม่แผ่สุขทุกถิ่นที่ สมบุญญาบารมีศรีสยาม โลกสรรเสริญซาบซึ้งถึงพระนาม พระเกียรติก้องระบือนามพระแม่ไทย ขอสรรพสิ่งมิ่งมงคลดลพระขวัญ พระทรงธรรมเกษมสุขทุกสิ้นสูญ เกริกเกียรติก้องผ่องแผ้วบริบูรณ์ พระการุณหนุนส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชูศิลป์วรเดช ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคหก พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากร สำนักงานศึกษาธิการภาคหก
อาศิรวาทบาทบงพระทรงศรี คราวดิถีมีพระชนมงคลสมัย วันเฉลิมเจิมจรัสเพียงฉัตรชัย ร่มโพไซไทยทุกเผ่าเหล่านิกร เปรียบมารดรอาทรห่วงปวงประชา พระเมตตาดั่งธาราในคราวร้อน ลดวิโยคโศกเศร้าบรรเทาทร ขอยอกร เหนือเศียรเกล้าบันดาลดล ขอเดชะพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล สุภมงคลกุศลฤทธิ์ทุกทิสา ร่วมอวยชัยพระเกษมเปรมปรีดา ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวพรรณาพรหมวิเชียร ศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากร สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต
พระสง่าเพลิดแผ้วแก้วนารี พระทรงมีเมตตาธรรมนำกุศล พระเกียรติก้องเกรียงไกรในสกล ทรงครองใจประชาชนเคียงราชัน เมื่อสิบสองสิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายปัญญาสัมภรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลป่าคอก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลป่าคอก
พระสง่าเพลิดเพล้วแก้วนารี พระทรงมีเมตตาธรรมนำกุศล พระเกียรติก้อง แกล้วกาย ในสากลเฉลิมพระเชิญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้านายกฤษณะนิโรลาประธานสมาคมไทยเนปาลี สาขาภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมไทยเนปาลีสาขาภูเก็ตและชาวไทยเชื้อสายเนปาลภูเก็ต
ผองพระศก กราบบังคมบรมนาถ เบื้องพระบาทพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย น้อมจิตภักดิ์ด้วยรักยิ่งกว่าสิ่งใด แม่ฟ้าไทยเด่นสง่าสมบารมี ขอถวายอาเศียรวาทราชยศ เป็นบาทบทพระพรชัยพิไรศรี จากเหล่าข้าพระบาทราชธานี ขอเอกองค์ราชินีทรงปรีดา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวนันกรทิพย์สูงเนิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต
ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระคือแม่มิ่งขวัญ ปวงประชา เหล่าปวงข้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพันเอกอนันต์อยู่ประสิทธิ์ รองประธานชมรมชาวสุราษฎร์ในจังหวัดภูเก็ตและคณะ
พระพันปีศรีสยามอร่ามประเทศ เรืองพระเดชเขตขันมหันนบ ถ้าห่วงใยทวยราชชาติสงบ ศิรภพสมสมัยชัยมงคล ข้าก้มกราบขอเหล่าเทวาไทย ถวายพระพรชัยในพระหล บันดาลให้แม่หลวงของปวงชน ทรงพระชนยิ่งยืนนานชั่วกาลเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวีรศักดิ์หล่อทองคำ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษาเกษมศรี มิ่งมณีสิริกิติ์พิสิฐประสงค์ ทศพิธราชธรรมทรงดำรง ดินน้ำป่าพระองค์ทรงเกื้อกูล สรรพสิ่งมิ่งมงคลดลพระขวัญ พระทรงธรรมเกษมสุขทุกสิ้นสูญ เกริกเกียรติก้องผ่องแผ้วบริบูรณ์ พระการุณหนุนส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอัญชลีวานิชเทพบุตร ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะ
เฉลิมพระชนมพรรษาเกษมศรี มิ่งมณีสิริกิติ์พิสิทธิประสงค์ ทศพิธราชธรรมทรงดำรง ดินน้ำป่าพระองค์ทรงเกื้อกูล สรรพสิ่งมิ่งมงคลดลพระขวัญ พระทรงธรรมเกษมสุขทุกสิ้นสูญ เกิดเกียรติก้องผ่องแผ้วบริบูรณ์ พระการุณหนุนส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรภูมิหลักเลิศ ประธานคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดภูเก็ต และสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดภูเก็ต
สวมชีพถวายพระอภิวาท ณพระบาทพระมิ่งเมือง พระชนนีสิริกิติ์เรือง สิริเรื่องพระการุณ ถึงคาเฉลิมพระชนมวาร สิริการพระทรงคุณ ทรงพระเจริญสุภจรูญ สิริจรัสสวัสดิ์ชัย ปวงข้าถวายวรพระพร สิรินครพไทยไทย ลาดน้อมปนดนฤตานีให้ สิริไทยพระชนยืน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า อาจารย์ดอกเตอร์มานพชาชิโย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร นักศึกษา และนักเรียนโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับทรวงดวงใจไทยทั้งผอง ศิลปาชีพประชาชาติโอกาสทอง เฉลิมฉลองแม่ฟ้ามหาชน ทรงเป็นป่ารักน้ำตามพระบาท พระปรีชาสามารถประเสริฐล้น สิบสอง สิงหาเฉลิมพระชน น้อมกมลพร้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสิริณัฐรักเมือง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ในสุภวาระมหามงคลที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายธเนศ ตันติพิริยกิจ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ขอพระราชทาน พระราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระสยามเทวาธิราช พระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ และพระบุญญานุภาพ แห่งพระมหากษัตริยาธิราช ทรงอภิบาลรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงแคล้วคลาดจากอุปัทวันตรายใดๆ ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระพลานามัยสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของทวยราษฎร์และเหล่าข้าพระพุทธเจ้าตราบชั่วกาลนานเถิด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เฉลิมพระชนมพรรษาเกษมศรี มิ่งมณีสิริกิติ์พิสิฐประสงค์ ทศพิธราชธรรมทรงดำรง ดินน้ำป่าพระองค์ทรงเกื้อกูล สรรพสิ่งมิ่งมงคลดลพระขวัญ พระทรงธรรมเกษมสุขทุกสิ้นสูญ เกลอเกลียกก้องผ่องแผ้วบริบูรณ์ พระการุณหนุนส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภัตราจารุอริยานนท์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
ลุสิบสองสิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะด้วยพระเมตตา ปวงประชามีความสุขทั่วทุกคน ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล น้อมถวายมะลิร้อยเฉลิมชน มิ่งมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยยา ระพือพล รองประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารหอการค้าจังหวัดภูเก็ต